คนที่รู้สึกว่า ad เป็นอะไรที่ยากมาก แต่ครูทิพย์ทำให้เราเบิกเนตร สวัสดีค่ะ ชื่อแพนนะคะ ปัจจุบันก็ทำธุรกิจกับที่บ้านนะคะ ที่บ้านก็จะเป็นค้าส่งเครื่องสำอาง แล้วก็ทำธุรกิจเหล็กค่ะ จากคนที่รู้สึกว่า ad เป็นอะไรที่ยากมาก แต่ครูทิพย์ทำให้เราเบิกเนตรเจาะลึกทุกขั้นตอนถือว่าเยี่ยมมากเลยค่ะ ศูนย์ไม่พอติดลบอีกต่างหาก เบิกเนตรเชื่อว่าถ้าใครหลาย ๆ คนมาเรียนเนี่ยรับรองความรู้นี่ A บวกกันแน่นอน รู้งี้น่าจะมาตั้งนานแล้ว จริงค่ะ รู้งี้รวยตั้งนานแล้ว <laughs> ไม่มีค่าโฆษณาใดๆทั้งสิ้นค่ะ อันนี้เสียเงินมาเรียนเลย สอนสนุกค่ะ แล้วก็จริงๆเราก็กังวลว่า เอ๊ะ ช่วงบ่ายเนี่ยจะต้องง่วงแน่ๆ แต่ว่าไม่เลยนะคะ ก็ทุกคำพูดเนี่ยคือมันเป็นสิ่งที่เราพลาดไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียว ไม่ง่วงเลยพี่ทิพย์เขามีเทคนิคที่ดีมาก ไม่ต้องลังเลแล้วค่ะ ไม่ต้องคิดมาเลย